ดิฉันขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเสวนาในหัวข้อ เตรียมความพร้อมสู่ข้อบัญญัติใหม่ จัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลเพื่อกรุงเทพที่ยั่งยืน
ขอเชิญพบกับดรภานุวัฒน์อ่อนเทศนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลสำนักสิ่งแวดล้อมกทมค่ะค่ะมาถึงท่านที่สองนะคะ คุณวันธนาวุฒิยิ่งยงนะคะ ท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายกลุ่มงานวิจัยและพัฒนาค่ะสำนักงานจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลสำนักสิ่งแวดล้อมนะคะ และท่านสุดท้ายค่ะ คุณสมาพรเขียวนินนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศกองนโยบายและแผนงานสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครเช่นกันนะคะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มารับทราบนะคะ เพราะว่าเราก็อาจจะสงสัยกันอยู่ว่าอ้าวแล้วจะให้ลดขยะยังไงแยกขยะยังไงนะคะ ในส่วนนี้ผอ.ภานุวัฒน์ค่ะจะมาบอกเราว่ากทมนะคะ มีการเตรียมความพร้อมยังไงเตรียมไปถึงไหน ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะผอ.
ครับก็ในส่วนของเรื่องการคัดแยกขยะนะครับ วันนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมเริ่มต้นในส่วนของ เอ่อการคัดแยกขยะว่าขยะเอ่อคัดแยกแล้วไปไหน อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าเราอยากให้มีความเข้าใจว่าให้แยกแล้วเก็บรวมเนี่ยทำยังไงให้ทุกคนเข้าใจ ก็รีไซเคิลเนี่ยจะให้เป็นหน้าที่ของภาคเอกชนเป็นสำคัญ อันนี้ผมอยากย้ำเลยว่า รีไซเคิลขอให้เป็นหน้าที่ของภาคเอกชนรับไปนะครับแยกแล้วส่งขายส่งบริจาค อันนี้อันนี้ให้ให้มีความชัดเจนในส่วนนี้ก่อนนะครับเอ่อส่วนที่ท่านบอกว่าแยกแล้วให้ ให้รถขยะสีเขียวในรถขยะสีเขียวเนี่ยเก็บขยะทั่วไป แต่เรื่องของหลักคือรีไซเคิลขอให้เป็นหน้าที่ของภาคเอกชนรับไป ตอนนี้มีรับซื้อถึงบ้านหลายแอปพลิเคชันเลยท่านเข้าแอปพลิเคชันเอ่อหาไม่เจอก็ไป Google เลยครับ รับซื้อรีไซเคิลออนไลน์นะครับมาเต็มเลยนะผมก็ search จาก Google นะครับแล้วก็เชิญทุกท่านมาวันนี้ ส่วนของเศษอาหารเนี่ยสำคัญครับ ซึ่งมีทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเยอะราคาไม่แพงแล้วก็จนถึงราคาสูงขึ้น แต่ว่ามีทำได้รวดเร็วมากขึ้นอะไรเงี้ยก็คือจัดการขยะที่บ้านก่อนในอันดับหนึ่งนะครับ ส่วนที่สองถ้าจัดการที่บ้านไม่ได้ เอ่อจะส่งให้กทมจะเก็บต้องทำอย่างไร ถ้าใครจะแยกเศษอาหารให้เราแล้วก็เข้าร่วมโครงการกับเราเนี่ยให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันก่อน แล้วก็ลงพิกัดบ้านไว้ แล้วก็เอ่อแจ้งว่าเราจะแยกเศษอาหารให้ท่านนะ ให้ให้กทมนะกทมก็จะได้วางแผนจัดรถเข้าไปจัดเก็บ เฉพาะเศษอาหารเลย ที่บ้านเลยนะครับ ประมาณนี้ก็คือเศษอาหารมีจะมีระบบเก็บขึ้นมานะครับ ก็ ให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็แจ้งว่าให้เก็บเศษอาหารด้วยอย่างเงี้ยนะครับ เขาว่าเศษอาหารจัดการได้สองอย่างใช่ไหมเมื่อสักครู่คือหนึ่ง แยกแล้วใช้ประโยชน์ที่บ้านทำปุ๋ยทำน้ำหมักชีวภาพเลี้ยงสัตว์ได้นะครับแยกแล้วส่งเกษตรกรรับไปเลี้ยงสัตว์ได้นี่คือแยกแล้วใช้ประโยชน์ที่บ้าน ลด volume ของขยะที่ของท่านได้ลดปริมาณขยะที่ต้องกำจัดก็จะลดค่าธรรมเนียมได้ประมาณนี้ในส่วนของการแยกให้ชัดเจน สองประเภทก่อนนะอีกตัวนึงคือขยะอันตรายก็ถ้ามีก็อยากให้แยกแล้วก็ส่งที่รถขยะของเรานะครับ
ใช่ ต้องบอกว่า การแยกขยะต้องเริ่มที่ตัวเราใช่ไหมคะที่บ้านของเรานะคะก่อนที่จะส่งให้กับกทมค่ะต้องบอกว่ามั่นใจได้ค่ะว่าถ้าท่านแยกขยะนะคะกทมไม่เก็บรวมอย่างแน่นอนนะคะมาในส่วนของข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นข้อบัญญัติฉบับใหม่ค่ะ
ที่เนื้อหาสาระสำคัญหลักก็คือในสามส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือจะเป็นสาระสำคัญของข้อบัญญัติที่เราจะออกใหม่วันนี้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนลงทะเบียนแบบเดี่ยว แล้วก็แบบกลุ่ม ซึ่งทราบว่าทุกท่านนะคะมีการสอบถามเข้ามาเยอะนะคะ ค่ะ เราจะไปเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องก็คือสาระสำคัญของข้อบัญญัติฉบับใหม่นะคะ ซึ่งสาระสำคัญของข้อบัญญัติฉบับใหม่อะค่ะ เราจะแบ่งค่าข้อบัญญัติอะค่ะเป็นสามส่วนนะคะ เรื่องของค่าธรรมเนียมการเก็บขนมูลฝอยทั่วไป ค่าธรรมเนียมการเก็บขนมูลฝอยติดเชื้อ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการเก็บขนแล้วก็จัดการสิ่งปฏิกูลค่ะ วันนี้นะคะก็ขอเน้นไปที่เรื่องของการเก็บขนมูลฝอยอย่างเดียวนะคะ ค่าธรรมเนียมของการจัดการมูลฝอยอะค่ะ เราจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักนะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือจะเป็นกลุ่มทั่วไปเลย ก็คือเป็นกลุ่มที่บ้านพักอาศัยหรืออาคารสถานที่นะคะ ที่มีปริมาณมูลฝอยไม่เกิน ยี่สิบ ลิตรต่อวัน หรือ สี่ กิโลกรัมต่อวันนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะ เราจะใช้หลักการที่ว่าถ้าคุณแยกขยะกับเรา คุณก็จะจ่ายค่าธรรมเนียมน้อยกว่า ถ้าคุณไม่แยกขยะค่ะ ส่วนกลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มขนาดกลางค่ะ จะเป็นกลุ่มที่มีปริมาณขยะวันหนึ่งเกิน ยี่สิบ ลิตรต่อวัน แต่ไม่เกิน หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อย ลิตรต่อวันนะคะ กลุ่มนี้เราจะใช้เป็นลักษณะของการทิ้งเยอะจ่ายเยอะนะคะ คือจะจ่ายทุกๆ ยี่สิบ ลิตรอะค่ะ คุณจะเสียค่าธรรมเนียมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทอะค่ะ ถ้าคุณทิ้งน้อยคุณก็จะคือจะจ่ายน้อย แต่ถ้าคุณทิ้งเยอะคุณก็จะจ่ายเยอะนะคะ ส่วนไปกลุ่มสุดท้ายนะคะ จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการขนาดใหญ่ เช่นพวกห้างสรรพสินค้าตลาดนะคะ กลุ่มนี้ค่ะก็คือจะเป็นกลุ่มที่มีปริมาณขยะมูลฝอย หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรเป็นต้นไปหรือ สองร้อย ลิตรต่อวันนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะก็จะเป็นคล้ายๆกับกลุ่มสองก็คือถ้าทิ้งเยอะเราก็จ่ายเยอะ แต่ถ้าทิ้งน้อยก็คือเราก็จ่ายน้อย เพราะฉะนั้นนะคะ หลักการขอพูดกลุ่มสองกลุ่มสามอะค่ะ ก็พยายามต้องลดปริมาณขยะต่อหน่วยให้ได้น้อยที่สุดอะค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไฮไลท์ของวันนี้อะค่ะ จะเป็นกลุ่มที่เราจะพูดถึงเพราะวันนี้เราจะมา kick off บ้านนี้ไม่เทรวมเรื่องของการลงทะเบียนในกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่มีปริมาณมูลฝอยไม่เกิน ยี่สิบ ลิตรต่อวันนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะ เราจะแบ่งการลงทะเบียนออกเป็นสองรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือเป็นแบบเดี่ยว ก็คือเป็นบ้านพักอาศัยทั่วไปอะค่ะ ก็คืออาจจะหรือกรณีที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่ไม่มีนิติบุคคล หรือกรณีที่เป็นอาคารชุดพักอาศัยที่ไม่มีนิติบุคคลนะคะ ก็คือเข้าร่วมบ้านใครบ้านมัน ตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่กลุ่มกลุ่มที่เป็นแบบเดี่ยวนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นแบบกลุ่มค่ะ เราก็คือแบบกลุ่มอะค่ะ เราจะมีอยู่สามลักษณะก็คือกรณีหมู่บ้านจัดสรรที่มีนิติบุคคล หรืออาคารชุดพักอาศัยพวกแฟลตคอนโดมิเนียมที่เขามีนิติบุคคล เพราะปัจจุบันคือเราจ่ายค่าส่วนกลางกับ นิติบุคคลเหล่านี้อยู่แล้ว เราก็จะให้เข้าลงลงทะเบียนแบบกลุ่มได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือชุมชนตามระเบียบกรุงเทพมหานครนะคะ กลุ่มนี้ก็คือถ้าเกิดชุมชนไหนประสงค์จะเข้าร่วมแบบกลุ่ม ก็คือจะเข้าร่วมแบบกลุ่มทั้งชุมชน แต่ถ้าเกิดชุมชนไหนไม่ประสงค์เข้าร่วมแบบกลุ่ม ถ้าบ้านเรือนที่อยู่ในชุมชนนะคะสามารถลงทะเบียนแบบเดี่ยวได้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เรามาดูขั้นตอนการลงทะเบียนแบบเดี่ยวคร่าวๆนะคะ ค่ะก็คือการลงทะเบียนแบบเดี่ยวค่ะ หลักการแรกเลยอย่างที่บอกก็คือ อันดับแรกเลยค่ะ คุณต้องมีปริมาณขยะไม่เกิน ยี่สิบ ลิตรต่อวันต่อหลังคาเรือน คุณถึงจะเข้าร่วมได้ ส่วนที่สองก็คือ คุณจะต้องคัดแยกมูลฝอยให้เราตามที่กำหนดอะค่ะ ซึ่งหลักการก็คือเราจะแบ่งออกเป็นมูลฝอยสี่ประเภทก็คือ คัดแยกมูลฝอยรีไซเคิล มูลฝอยอินทรีย์ หรือว่าเศษอาหารนะคะ มูลฝอยอันตรายกรณีที่มีนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องคัดแยก แล้วก็มูลฝอยทั่วไป ซึ่งช่องทางในการที่เราเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีสามช่องช่องทางนะคะ ก็คือที่แอปพลิเคชัน บี เค เค Waste Pay ที่เว็บไซต์ บี เค เค Waste Pay นะคะ กรณีถ้าประชาชนไม่มีสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ เราก็เปิดทางเลือกให้ด้วยค่ะ ให้มาลงทะเบียนที่สำนักงานเขต หรือกับเจ้าหน้าที่ที่มีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมปัจจุบันที่ที่เราทำอยู่ก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูเรื่องของการลงทะเบียนแบบกลุ่มนะคะ คราวนี้การลงทะเบียนแบบกลุ่มอะค่ะ มันก็จะลักษณะคล้ายกันคุณสมบัติหลักก็คือ ปริมาณมูลฝอยรวมที่จุดพักขยะหรือห้องพักขยะค่ะ จะต้องไม่เกิน ยี่สิบ ลิตรต่อวันต่อห้องหรือต่อหลังคาเรือนนะคะ ถึงจะเข้าร่วมโครงการได้ แต่ถ้าเกิดเกิน ยี่สิบ ลิตรต่อห้องต่อหลังคาเรือน คุณก็จะคิดค่าธรรมเนียมแบบเดิมก็คือตามปริมาตรขยะในจุดที่คุณทิ้งเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วหลักการก็คงจะเหมือนกันก็คือ คุณจะต้องจัดให้มีที่พักขยะหรือจุดรวบรวมขยะที่สุขสุขลักษณะ ซึ่งในจุดรวบรวมหรือว่าห้องพักขยะตัวนั้นนะคะ จะต้องมีการแยกขยะให้เราทั้งสี่ประเภท แล้วก็ไม่ทิ้งปะปนกัน ซึ่งสำนักงานเขตเวลาไปจัดเก็บเขาจะทราบว่าเออมีการทิ้งรวมกันหรือไม่นะคะ
ขอบพระคุณคุณวันธนานะคะ ก็คือเราก็ต้องแยกขยะเป็นสี่ประเภทก่อนใช่ไหมคะ เมื่อเราแยกขยะแล้วนะคะ เราจะร่วมเข้าร่วมโครงการได้ยังไงนะคะ เรา จะมีแอปพลิเคชันอะไรนะคะ วันนี้ขออนุญาตสอบถามจากคุณสมาพรนะคะ
ตอนนี้ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะมันจะมี สาม ช่องทางก็คือผ่านแอป บี เค เค Waste Pay เว็บไซต์ แล้วก็ตัวเครื่อง handheld ที่เจ้าหน้าที่ไปเก็บตังค์ที่หน้าบ้านเราอะค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะก็คือขั้นตอนของเราเนี่ยค่ะ เราจะแยกเป็นมีสมาร์ทโฟนกับไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็คือคนที่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถโหลดแอปลงได้เลยนะวันนี้นะคะ ส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็คือสามารถไปขอลงทะเบียนได้ที่เขตนะคะ หรือจะลงผ่านเว็บไซต์ที่บ้านก็ได้โดยใช้คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ขั้นตอนนะคะก็คือเราก็จะมีการลงแบบเดี่ยวแล้วก็แบบกลุ่มนะคะ ซึ่งแบบเดี่ยวเนี่ยก็คือใส่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบกลุ่มเนี่ยจะเพิ่มมาในส่วนของลูกบ้านที่มีบอกว่า House ไอ ดี บ้านหลักแล้วก็บ้านลูกทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ของเราอะค่ะ ทีนี้เรามาดูหน้าจอของการลงทะเบียนนะคะ ก็คือเราแยกเป็นแบบ แบบเดี่ยวเนี่ยจะมีแบบสมาชิกเดิม ซึ่งตอนนี้ก็มีสมาชิกที่โหลดแอปของเราไปแล้วนะคะ ประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะคะ ซึ่งก็สามารถชำระเงินผ่านแอปได้เลยนะคะ ส่วนสมาชิกใหม่อะค่ะ เบื้องต้นนะคะ ก็ต้องกรอกชื่อนามสกุลนะคะ สิ่งสำคัญก็คือรหัสประจำบ้าน ทีนี้มันอยู่ตรงไหนของทะเบียนบ้านนะคะ ก็คืออยู่ที่หน้าปกตัวหน้าแรกนะคะ มันจะมี House ไอ ดี หรือรหัสประจำบ้านเนี่ยค่ะ สิบเอ็ด หลัก เราก็นำเลขนั้นนะคะมากรอก ก็คือชื่อนามสกุลรหัสประจำบ้าน แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ส่วนอีเมลกับบัตรประชาชนเนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับประชาชนว่า เอ่อ อยากให้ข้อมูลเราไหม ถ้าอยากให้ก็กรอกเพิ่มได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอสมัครเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ทำเป็น username password สำหรับเข้าแอปนะคะ ก็คือตั้งค่าให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นสมาชิกใหม่ค่ะ ก็จะถามเลยว่าคุณประสงค์จะคัดแยกขยะกับกทมไหม เหมือนที่ท่านผอ.ภาบอกว่า ถ้าคุณบอกว่าคุณคัดแยกปุ๊บ แล้วคุณลงพิกัด เราจะมีการวิ่งไปเก็บขยะให้คุณที่บ้านเลยนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกค่ะ พอสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเข้าไปสู่หน้าจอของตัวข้อมูลของบ้านเราเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือหนึ่งเราไปดูก่อนเลยว่าเราอ่ะค้างหนี้กับกทมอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ขั้นแรกดูบิลทั้งหมดก่อนเลยค่ะ ไล่ดูนะคะ ถ้าเกิดโอเคมีและมีหนี้ค้างอยู่ค่ะชำระเงินเลยค่ะ เราก็จะมีการชำระเงินโดยที่ว่าเปิดเข้าไปเนี่ยค่ะ มันจะเห็นใบใบแจ้งหนี้ใช่ไหมคะ ในใบแจ้งหนี้เนี่ยเราจะเห็นทั้งบาร์โค้ดแล้วก็ คิว อาร์ code ซึ่งปกติเนี่ยใบนี้ค่ะ มันจะมาหยอดอยู่ที่หน้าบ้านเรา เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไปหยอดให้เราใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราทำผ่านแอปมาค่ะ มันจะมีอีกปุ่มหนึ่งที่บอกว่าให้สร้าง คิว อาร์ code เราก็สร้าง คิว อาร์ code ค่ะ แล้วเซฟเข้าไว้ในในโทรศัพท์เราเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปจ่ายผ่าน mobile banking ได้เลยนะคะ ก็คือชำระเงินได้เลย พอมาในส่วนของ อ่าแบบกลุ่มนะคะ ทีนี้เมื่อกี้แบบเดี่ยวก็คือแค่ใส่ชื่อนามสกุลก็คือข้อมูลส่วนตัวใช่ไหมคะ พอมาเป็นแบบกลุ่มอะค่ะ แบบกลุ่มเนี่ยจะต้องขั้นแรกเขาจะต้องเลือกตัวแทนมาก่อน ว่าใครคือคนที่จะมาลงทะเบียนผ่านแอปนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่า อ่าปกติทั่วไปถ้าเป็นคอนโดก็คือนิตินะคะ แต่ถ้าเป็นหมู่บ้านหรืออะไรก็คือตัวแทนของหมู่บ้านนะคะ เขาก็จะมาทำหน้าที่ลงทะเบียนผ่านแอปเนี่ยค่ะ พอลงเนี่ยเขาก็คือจะกรอกเหมือนเราก็คือชื่อนามสกุลก่อนนะคะ รหัสประจำบ้าน รหัสประจำบ้านนี่จะเป็นบ้านหลักที่บอกว่าบ้านนี้แหละที่จะเป็นการลงทะเบียน แล้วก็คือเหมือนกับเขาจะใช้สิทธิ์ในการชำระเงินภาพรวมของคอนโดนั้นหรือหมู่บ้านนั้นนะคะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ อันนี้เหมือนกันเบื้องต้น สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือเขาจะต้องอ่า เพิ่มว่าชื่อชุมชนของเขาหรือบ้านจัดสรรเขาหรืออาคารชุดพักอาศัยชื่ออะไรก่อน แล้วก็จำนวนหลังหลังคาเรือนที่อยู่ภายใต้ตึกของเขาอะค่ะ อย่างเช่นคอนโดบอกว่า ห้าร้อย ห้องใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องใส่จำนวนเข้าไปด้วย แล้วก็ใส่ปริมาณขยะต่อวันค่ะว่าเขาสร้างขยะเท่าไหร่ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่เป็นพิกัดที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือพิกัดของถังขยะที่เป็น ที่พักขยะรวมอะค่ะ โดยที่อันที่บอกว่าต้องเพิ่มก็คือลูกบ้านนะคะ House ไอ ดี อย่างที่บอกเมื่อกี้ ห้าร้อย หลังใช่ไหมคะ คนบ้านหลักเนี่ยค่ะ ก็จะต้องไปดึง House ไอ ดี ทั้ง ห้าร้อย หลังอะค่ะ มาใส่ไว้ในไฟล์นะคะ ซึ่งเราอ่ะเดี๋ยวเราจะทำไอตัวไฟล์ดาวน์โหลดให้ที่หน้าเว็บไซต์ บี เค เค Waste Pay นะคะ ทีนี้พามาในส่วนของรูปภาพที่เราบอกว่า ณ วันนี้เราลงทะเบียนล่วงหน้ารอไว้ก่อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวถึงวันที่หนึ่งสิงหาค่ะ มันจะมี message เตือนเข้าไป แล้วก็มีที่ตัวแอปอะค่ะ มันจะมีเตือนบอกว่าให้คุณอัปโหลดหลักฐานรูปภาพอะค่ะ สี่รูปอะค่ะ ก็คือมีขยะอินทรีย์ รีไซเคิล ขยะอันตราย แล้วก็ขยะทั่วไปนะคะ ทีนี้มาในส่วนของคนที่ไม่มีแอปทำยังไงนะคะ คนที่ไม่มีแอปก็คือต้องไปที่สำนักงานเขตหรือ ทำที่ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะ โดยที่ก็จะมาเข้าลงทะเบียนกับทางเขตนะคะ ก็เดินมาแล้วก็มาให้ข้อมูลเหมือนกันเลยค่ะ ชื่อนามสกุล หมายเลขประจำบ้าน เบอร์โทรศัพท์นะคะ พอให้เรียบร้อยแล้วก็จะกรอกรายละเอียดทั้งหมดค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ค่ะ จะส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ handheld ที่ถือเครื่องไปที่หน้าบ้านท่านนะคะ เขาก็จะนัดหมายกันว่าบ้านไหนจะไปเมื่อไหร่นะคะ พอไปเสร็จเขาก็จะทำหน้าที่ไปถ่ายรูปให้ แล้วก็ไปทำพิกัดบ้านให้นะคะ ก็จะทำให้มันวนลูปของของการทำงานก็คือตัวเจ้าหน้าที่จะถือ handheld ไป แล้วก็ไปทำให้ที่หน้าบ้านนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ก็ หยิบมือถือขึ้นมาเลยค่ะ ท่านที่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือนะคะ บี เค เค Waste Pay ค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆนะคะ ก็ไปที่สำนักงานเขตนะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่บ้านของเรามีค่ะ เว็บไซต์ชื่อเดียวกันเลยค่ะ search หา บี เค เค Waste Pay ค่ะ